สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ เดี๋ยวผมช่องริวเบาครับนี่ ไถอีกแล้วครับ ไถทิ้งครับรอบนี้ ฝนตกใส่ครับ โอ้ ฝนตกใส่ตอนนั้นครับ หว่านไปวันเดียวฝนตกครับ น้ำท่วมครับ ข้าวไม่เกิดครับ นู่น เกิดแต่หญ้า หมดค่าปลูกหลายกระสอบแล้วครับ ปีนี้ทำนายากครับ ทุกเจ้าครับ ดูครับ เกิดมาพอห่างๆ ครับนี่ มีแต่หญ้าครับ เขียวๆ นี่ไม่ใช่ไถข้าวนะ ไถหญ้าทิ้งนะ มีแต่กล้าตรงนี้นิดหน่อยครับ พอไปดำ ใครทำทันก็ทันครับ ปีนี้ครับ ทำไม่ทันก็นี่แหละครับ ไถเก้ารอบแล้ว หว่านข้าวเลย ไม่รู้จะหาข้าวปลูกตรงไหนมาปลูกแล้ว รถไถใหญ่ก็ไถยาก ไถไม่ได้ครับ ไถรถไถเล็กจนจะเป็นตับแตกตายแล้ว เออ ขอแรงๆ ขอแรงๆ เออ เออ โอ้ เกือบตาย มึงมาไถหลังกูเนาะ มันก็มีแรงนะ เนี่ยครับ ดูครับ มืดมาแล้วครับ ไถปุ๊บมืดปั๊บครับ ตอนเช้าไม่มีอะไรเลย ตกเย็นมา โอ้ ไม่ใช่ ตกสายๆ มาฝนมาอีกแล้ว รอบนี้ไม่รู้จะเกิดอีกไหมครับ ไม่เกิดรอบนี้ไม่ทำแล้วครับ ปลูกหญ้าประชดเลยครับ ให้หญ้าขึ้นประชดเลย ตรงนั้นก็เป็นน้ำครับ เนี่ยครับ หว่านใหม่อีก ตรงนี้ที่ถ่ายลงก็หว่านใหม่ครับ ตอนนั้นหว่านแล้วก็หว่านอีกครับ ไปกลับนี่ประมาณ 200 เมตรครับ นายาวครับ ไม่มีคันนาครับ เป็นล็อกเดียวเลย ตรงแรงก็แรงครับ แต่ไม่มีที่แรงหรอกปีนี้ ตรงนี้จมครับ ไม่ได้มาถ่ายดูครับ เมื่อเช้าสองรอบ ไอ้พวกข้าวที่เกิดนี่เราก็จะถอนไปดำครับ นู่น มันมีน้ำตรงนู้นครับ เสียดายครับ เกิดมาแล้ว โอ้ย ข้าวก็ถูกครับ น้ำมันก็แพงครับนี่ ถอนไปครับ ไหนๆ ก็เกิด นี่หว่านปุ๋ยสองรอบนะครับนี่ นี่ก็หว่านอีกครับ หมดแต่ค่าปุ๋ยครับ ไม่ได้อะไรเลย ค่าเกี่ยวปีนี้ก็ไม่รู้จะได้กี่บาทครับ ดู เกิดมา ดูต่อต้นครับ เป็นคืบครับ ใครทำทันก็ถือว่าโชคดีครับ ปีนี้ นามาเยอะ มันนาแถวนี้ไม่ได้กินครับ มันนาเน่าหมดครับ ของผมก็เน่าครับ หลายไร่เลย คิดดูครับ ปลูกมัน 6-7 ไร่อะ ได้เงิน10,000 เดียว 20,000 ไม่หักค่านู่นค่านี้ 20,000 มัน 6 ไร่ น้ำท่วมครับ ท่วมหมดเลย ร้อยวันพันปีมันไม่ตกครับ ปีนี้มันพิศวาสครับ อยากตกครับ ตกไม่ตกธรรมดา ตกหนักเลย ไม่รู้ใครจะเห็นใจเนาะ เป็นวันทุกคนครับ น้ำมันก็แพงครับ ปุ๋ยก็แพง แทบไม่อยากลงทุนทำอะไรแล้วครับ ข้าวก็ไม่อยากจะหว่านนะครับ ถ้าไม่ใช่ว่าต้องกินนี่ไม่หว่านนะ มันไม่เหลือครับ วันนี้ก็มีคนโทรมาจ้างไปไถนาให้ครับ 2 ไร่ 1,000 บาท ค่าน้ำมันต่างหาก ค่ากินต่างหากครับ ไถไม่ได้ครับ ไปดูมัน มีแต่น้ำ ถ้ารถจมนี่ ผมนี่ตายคนเดียวครับ นี่ครับ แล้วก็เอาไว้นี่รอดำครับ ถอนเอาไว้ เอาไปดำ ดีกว่าไถทิ้งครับ เอาไว้แซมครับ ตรงที่มันเกิดครับ ไถทิ้งก็เสียดายครับ เสียดายเม็ดข้าว เดี๋ยวเราดูตอนรถมาครับ มันมาแล้ว มันเปลืองน้ำมันไม่ใช่เพราะอะไรนะ มันเร่งเครื่องครับ เร่งเครื่องโชว์ มันชอบโชว์ครับไอ้นี่ ไถไม่ตรงหรอกครับ เลี้ยวอย่างกับงูเห่า มันเน้นเสร็จครับ ไม่เน้นสวย ทำอะไรเหมือนชาวบ้านครับไอ้นี่ นั่น เห็นไหม โอ้ เปลืองน้ำมัน อย่าขี้ไถกระจุยกระจายนะครับ ขับแรง มันบอกมันไม่ให้ผมขับครับ มันบอกให้ผมรอคาด คาดตรงไหนไม่คาดครับ มันได้ผมไม่คาดตรงขี้ตมครับ โอ้โห มันไถตรงแห้งครับ ใครเสียเปรียบใครนี่ทุกคน เอา หลุดโค้ง หลุดโค้ง ครับ มีแต่ข้าวครับนี่ ใบพานนี่เปลี่ยนหมดมา 1,200 ครับ สองใบ ขี้เมาอีก เปลี่ยนลูกปืนขี้เมาไปครับ หมด อันนี้ปลุกเสกมา 1,500 ครับ คันนี้ปลุกเสกกว่าจะไถได้ หมดไป 1,500 ครับ แถวนี้ปลุกเสกหมดครับ งานซ่อมรถไถ ซ่อมผานนี่ บอกเลย ช่างคันนี้รวยครับ รวย มีแต่คนเอาไปปลุกเสกครับ อ่ะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ช่องริวเบาๆ ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ